สวัสดีครับผม อยู่กับวัยรุ่นยี่สิบสองล้อครับ วันนี้วันศุกร์เด้อพี่น้องวันศุกร์ ทดสอบ ทักษะการขับรถเข้าบริษัท ama นะครับ กะคลิปนี้ก็ จะมาดูพามาเมือง ลาน ลานสี่ห้องสี่ทดสอบทักษะนะครับ อาจารย์เมืองกำลัง ตั้งกลวยนะครับ กำลังตั้งกลวยนะ แทงขวาแทงซ้ายนะครับ กะ ตำแหน่ง ตำแหน่งผมยืนนี่ก็สิเป็น รถจอดอยู่นี่นะ เวลาเขาที่ แทงขวากะ ฟังนี่นะพี่น้อง แทงขวา ฟังอาจารย์อยู่ตอนนี้ก็ สิเป็นแท่งแท่งซ้ายนะครับ ลักษณะ พื้นถนนกับฝั่งขวานี่สิออกเนิ่นๆนิดนึงนะครับ แต่พี่น้องก็บ่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า รถ รถนะเวลาเขาปล่อยคาดเนี่ยจังใดก็บ่ดับนะครับเพราะว่าคาดมันตั้งไว้สูง นะครับ แค่ยกคันเร่งรถมันก็ไหลแล้วนะครับ อาจารย์เพิ่นกำลังให้ตำแหน่งนะพี่น้อง ก็ พาพี่น้องมาเมือง ลานปฏิบัติลานสอบเขาบริษัท ama นะครับสอบขับรถสอบถอยรถนะครับ วันนี้วันศุกร์โอ้ล่มว่ะล่มแห้งพี่น้อง ลืมใส่ไม้ไหมลมแห้งลมแห้ง กับเมื่อนี้ก็ดีนะครับ บรรยากาศดีเพราะว่า บ่มีแดดไหมพี่น้อง มันออกครึมๆฝนคือสิตกนะ เดี๋ยวสิพาไปเมืองช่อง แทงซ้ายก่อนนะครับแทงขวา ถ้าตำแหน่งผมเดินไปนี่ อันนี้สิเป็นช่อง แทงซ้ายเนาะพี่น้อง ว่ามันกว้างใหญ่ขนาดไหน แทงซ้ายเห็นบ่พี่น้องหลวมตัวรถนะครับ ช่อง แทงซ้ายหลวมตัวรถ ใหญ่กว่า ตัวรถ มาเมือง ช่องแทงขวาพี่น้อง เนี่ย ใหญ่ครับ สองแท่งขวา รถก็สิจอดอยู่ในตำแหน่ง วัตถุไฟไฟนะพี่น้องคือตำแหน่งนะรถสิจอด วันนี้เขาก็สิถอยมาถอยยาวพี่ถอยยาวยาวยาว ใส่เกียร์เดียว ใส่เกียร์เดียวห้ามโยก เดี๋ยวมาลุ้น ทดสอบนะมื้อนี้ จะมีใครผ่านไหม กับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเมืองล้านสอบนะครับ ลานสอบบริษัท ama นะครับ อาจารย์ท่านกำลัง มันวางกลวยเดี๋ยวตำแหน่งบ่หรือว่าสิขยับอีกช่องหนึ่งนะ ขยับอีกช่องหนึ่งหรือเปล่าโอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกัน คนที่มาสอบนะครับผมสวัสดีครับ